สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นรถคันด้านหลังนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ได้ทะเบียนนี้เลยนะคะ ยอหญิงผอพึ่ง ห้าเจ็ดห้าหก นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าก็เป็นแบบโครเมียมเหมือนกันนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โคมใสๆขาวๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านล่างนะคะ ก็มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดขอบด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะในส่วนของล้อนะคะ ก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ในส่วนของช่วงล่างรถคันนี้ก็สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ นี่เลยสวยๆเลย ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอน รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ได้รถสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานเลยนะคะกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะ คันนี้นะคะ สวยๆเลยนะ ลูกค้าได้ไปนะคะ รับประกันนะคะ ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเลย ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆ น้ำมันนะคะ ไม่มีหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เบ้าโช้คเนี่ยแห้งๆเลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างด้วยนะคะ เพชรยนต์นะคะ ไม่นำรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ สภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะ สวยๆเลย ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน นะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม มีคิ้วโครเมียมด้านหลังตรงฝากระโปรงด้านท้ายด้วยนะคะ กระจกด้านหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบเลย เงินเดือน หมื่นห้าพัน ได้เป็นเจ้าของแคมรี่คันนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆเลย ติดต่อมาหาณัฐได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แแปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของภายในของตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ภายในเป็นโทนสีเบจนะคะ ตัดด้วยลายไม้หรูหราทันสมัยเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกเนี่ยปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มนะคะ แผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ อันนี้ปรับระดับไฟสูงต่ำได้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้มานัดไม่ได้เอากุญแจมานะคะ วันนี้ไม่ได้สตาร์ทรถให้ลูกค้าดูเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของพวงมาลัยนะ ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ฟังก์ชันครบๆเลย พวงมาลัยดีไซน์มาอย่างสวยงาม มีลายไม้ตกแต่งมาด้วยนะคะ คันนี้หรูหราทันสมัยเลยนะคะ ได้ในส่วนของ Cruise Control มาด้วยนะคะ คันนี้มี Cruise Control ด้วยนะในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์ได้เป็น แอร์ ออโต้นะคะ ตรงคอนโซลตรงกลางนี้ก็ตกแต่งลายไม้ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องนะคะ วางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นปุ่มนะคะ ในส่วนของปุ่ม อ่า เขาเรียกว่าปุ่มม่านหลังไฟฟ้า คันนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ สามารถกดปุ่มตรงนี้นะคะ สตาร์ทรถกดปุ่มตรงนี้ม่านหลังบ้านม่านด้านหลังนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ม่านบังแดดนะ ตรงนี้ก็นี่นะคะ เป็นที่เสียบชาร์จไฟนะคะ คือแบบดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็ที่เสียบชาร์จไฟเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คันนี้นะ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะ เปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ นี่ คือแบบฟังก์ชันเขาครบๆเลยนะคะ คันนี้นะหรูมากนะคะ กับราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ แคมรี่ผ่อน เจ็ดพัน นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะ ตรงคอนโซลก็ตกแต่งมาอย่างสวยงามนะคะ มี มีในส่วนของคู่มือของรถนะคะ นี่เลย อ่ะ คู่มือรถแคมรี่นะคะ ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ รถปี สิบเอ็ด นะคะ คู่มือยังอยู่ภายในนี่สวยมาก สวยทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะ คุ้มค่าเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้เบาะหนังนะคะ เบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับระดับได้เลยนะคะ เดินหน้าถอยหลังคือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะ เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ นี่ สวยๆเลย หัวน็อตด้านซอกประตูนะคะ ก็สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อน เรื่องโครงสร้างเนี่ยรับประกันได้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่หรูมากนะคะหรูหราทันสมัยเลยนะคะ นี่เลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนั่งสบายๆเลยนะคะ ตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนได้ อ่า นี่เลย เป็นที่พักแขนที่วางแก้วได้นะคะ แล้วก็เขามีช่องลับนะคะในการที่จะทะลุไปในส่วนของ ตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะนี่เปิดทะลุไปได้เลยนะคะ คือแบบฟังก์ชันครบจัดหนักจัดเต็มหรูหราทันสมัยต้องแคมรี่คันนี้เลยนะคะ มีล้านม่านหลังไฟฟ้านะ เมื่อกี้ปุ่มที่นัดบอกว่ากดปุ๊บม่านด้านหลังเนี่ยจะขึ้นมาเป็นม่านไฟฟ้านะคะ ส่วนด้านข้างนะคะก็มีม่านเช่นกันนะคะ อัตโนมือนะนี่ ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะอันนี้ ดึงอัตโนมือนะ แต่ว่าด้านหลังอัตโนมัตินะคะ ภายในสวยๆเลยหรูหราทันสมัยเลยนะคะสำหรับแคมรี่นะ รถสไตล์ผู้บริหารแต่ว่าพนักงานก็ออกได้นะคะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเอง เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ ถึง เจ็ดพัน ปลายๆนะ คันนี้ฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็นี่เลยกว้างๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ กว้างมากนะ ด้านล่าง ด้านล่างก็มีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะคะล้ออะไหล่อยู่ครบ อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะคันนี้ ครบถ้วนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ บอดี้ด้านหลังสภาพเดิมๆ รอยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถแคมรี่หรือมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่แค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ตกตกผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ เจ็ดพัน ต้นๆ ถึง เจ็ดพัน ปลายๆ เท่านั้นเองนะคะ อยู่เรท เจ็ดพัน นะ คันนี้นะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารผ่อน เจ็ดพัน นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะนี่เลยให้ชมกันเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถตรวจสอบนะคะ ประวัติที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้เลยจากทางศูนย์บริการนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันสภาพเดิมโครงสร้างเดิม เครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะคะคันนี้จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆนะคะ จากโรงงานเลย คันนี้นะคะ เขาได้ในส่วนของชุดโช้คนะคะ ชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มี ฉงวนกันความร้อนอยู่รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดมอกนะคะ สติกเกอร์มอกมีอยู่นะคะ คันนี้ได้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รับประกันว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะ คันนี้นะคะตกผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ นัดแถมเงินเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะ แถมเงินเติมน้ำมันให้ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ มาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ